คาถาบูชาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ เทพผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ สวดขอให้ท่านคุ้มครองรอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง และอธิษฐานขอความเป็นสิริมงคล อำนาจ บารมี โภคทรัพย์ รวมถึงมงคลทั้งปวง นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุริมังทิสังทตระโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัพทันหะมานะอัฏฐังสุสทาโสถิงกโรนตุโน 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 ปุริมังทิสังทตระโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัพทันหะมานะอัตถังสุสทธาโสถิงกโรนตุโน ปุริมังทิสังทตระโถ ทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะรูปโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชา สมันตาจตุโรทิสาทัพทันหะมานะอัตถังสุสทธา